แก้วตาเอ้ย
เมื่อสายย่อมาเจอกัน
จับมือกันไว้ครับ
จับมือกันไว้ครับ
ทีมเดียวกันครับ
สายย่อเหมือนกันครับจับมือกัน นายย่อให้ดูดิสายย่อไหม สายย่อโชว์สเต็ปหน่อยครับโชว์สเต็ปหน่อย เอาแล้วครับทางยอดทองเฮียแสนคูณเฮียคูณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันย่อเกินไปแล้วนะนอนย่อจนนอน <laughs> ดู ทำอะไรนั่นเอ้าโอ้ยตายแล้วโอ้ยหน้าแตกไปเลยครับ
เครื่องลวน เขาเดาดีขนาด
เดาดีครับสายย่อ เอวไม่มาเลยนะมาบ้านโมเมนี่เอวไม่มาเลย แสนคูณเอวมาให้ดูหน่อยดินิดนึงนิดนึง
เอวมาเหรอมา
FC อยากรู้อยากดู เอวมาหน่อยนิดนึงหน่อย พี่ยอดทองยังไม่เอวมานะครับแสนคูณเอวมาได้แล้วอ้าวเจ้าภาพมาอีกครับ เดินรั่วเลยนะครับ โอ้ หันดากมาครับจะดูเอวหน่อยเอวดีป่ะ เอาเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิกกี้
ไม่ได้ครับมา
ย่อเกินไปแล้วนะครับ แสนคูณจะเอวมานะครับหมุนไป ต่อลงเอวมาเอวมา เอาลงไปไป สายตูดดีๆลูกสายดักหน่อยสายดัก เฮ้ยเฮ้ย นะครับ อะไรครับ อันนั้นยอดทองครับยอดทอง
ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อยอดทองครับ
ยอดทอง
อันนี้
ใครยอดทองเข้ามาครับ
เอวมาหน่อย
พัง
ข้าวหอมครับ
ข้าวหอม
สายตูดสายตูดเอ้ยเอวมาแล้ว
ข้าวหอม
เฮ้ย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 สายโยสายโยก็มาครับเดี๋ยวก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับจะโตแล้ว
เต็มที่ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเพลงยังไม่มาครับเพลงยังไม่มา แสนคูณ
ต้องมีเพลง
ต้องมีเพลงแล้ว
ถ้ามีเพลงนี่
ให้อาจารย์อิม
ถ้ามีเพลงนี่สเต็ปมาเองเลยครับ
เปิดเพลงเปิดเพลงฟัง
อันนั้นสายงานครับอันนี้สาย
เดินไปไหนไปมาไปมา
เจ้าภาพครับเดินไปดูแขก
ยิ้มยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวยหน่อย
ยิ้มรอ
ยิ้ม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอวมาแล้วดูทำดิ
ลองยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อยเสียงเลยเสียง
เสียงรอเสียงรอ เสียงรอฮู้
เสียงเลย
เสียงรอเสียงรอไปไป
เสียงรอมาเสียงรอเนี่ยเสียงรอเนี่ยเสียงรอเสียงรอ
โอ้ อันนี้สวยเหรียญสร้างครับ
ไป
เราไปหาหมูดาวก่อนทหารดาว ดาราใหญ่นี่มาช้าจังเลยนะครับ
ตอนนี้รอน้องดาวรอกินไป มาดาวไม่มารับน้องนะครับ
ดู
มานี่ไม่โอ้ไปรับน้องอยู่นู่นเลยครับโอ้โห โมเมงอนครับโมเมงอนว่าน้องดาวมาช้าครับโมเมงอนครับยังไม่รับครับ
อันนี้มาแอบดูเขาเอาอะไรกันนี่
โมเมงอนครับมาครับ Happy birthday ครับมา Happy birthday โมเมครับ
ผมว่าจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ย มาเดี๋ยว
เอาอันนี้จะไปเอาแทนเจ้าภาพแล้วเนี่ย
โมเมมารับตั้งเป้าก่อน
มา
กันอะไร
แม่
น้องดาวมาแล้วนะครับ
เอา มาพ่อรับแทนก็ได้โมเม ได้ไหม
เก็บนี่
ทำโมเมเก็บลูก
แหมมีซองเขามาเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยนะครับน้องดาว
ผมซื้อนานแล้วนะผมเหนื่อยแล้วนะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่มากก็น้อยก็ถือว่าท่านมีน้ำใจนะครับท่านมีน้ำใจว่าพี่โมเมเป็นพี่เลี้ยงของน้องดาวนะครับ
ครับขอบคุณครับอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ
อ้าว
เอาลุยแล้ว
โอ้ มาถึงลุยเลยโอ้ แสนคูณมองหน้าเลยครับ
เจ้าของก็ยังไม่ได้เปิดงานเลย
เขายังไม่ได้เปิดงานเลยทางนี้กินแล้ว
โอ้ไม่ยอมครับ
โอ้ แสนคูณ น้องแสนคูณมาก่อนมองหน้าน้องดาวเลยมาถึงกินเลยนะครับโอ้
ยังไม่ได้
เขายังไม่เปิดงานเลยลูก
ถอยถอยลูกถอย
โอ้ย
ยังไม่เจอนะ ถอย
เดี๋ยวเราจะมาเต้นอวยพรวันเกิดตรงนี้ ไปมาเต้นหน่อยมาเต้นหน่อย มาเต้นอวยพรวันเกิดให้โมเมหน่อย
ครับเต้นอวยพรให้วันเกิดน้องโมเมหน่อยนะครับ
รับพวกหน่อยพูดครับ คุณแน่ไหม
ก็เห็นอยู่แต่ว่าไม่เห็นว่าไปยังไงมายังไงนอนที่ไหนยังไงครับทำไมไม่ไปกินข้าวด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสนคูณเต้นโยกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต้นอวยพรวันเกิดนะครับ เพลงนี้แสนคูณเซียนนะ โอ้ทองแท่งทองแท่งก็ไม่เบานะครับ หยอดทองไว้สับเหรอ
เจ้าของก็เชิญกินแล้ว ดาวถนัดเรื่องกินครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชิญได้เลยครับ เฮ้ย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 อะไรดิเฮ้ย เสียงเพลงคอยพูดครับ จวดเลยครับจวดเลยโอ้เอวก็มาด้วย เฮ้ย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 
แม่คุณเต้นด้วย
ถ้าจะใส่ตูดเหมือนลูกเดียวมียังเปาให้
ขี่ข้าแล้วเห็นของกิน
เดี๋ยวเราเอาห่อข้าวไปก่อน
โอ้กินสบายใจเลย
เอา
กินอะไรก่อนอ่ะ
ก็
แตงหลายตัวแล้ว
ดูครับแตงโมไม่ค่อยกินนะครับ แตงโมไม่ค่อยกินจะกินแต่แตงกวานะครับน้องแสนคูณ
รวยกินแต่แตงโมเลยเลือกกินแต่แตงโม
ดาวอย่ากินเยอะ
หวานมากครับ
อย่ากินเยอะลูกอย่ากินเยอะเดี๋ยวตกมา
แม่ดูแก้วตาแม่ เดี๋ยวงานวันเกิดแก้วตาวันไหนนะพี่รุ่น20 ตุลาอย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจให้น้องแก้วตานะครับ
โอ้ ทหาร
แม่งานก็ได้นะครับ
ไม่คุณทำไมกล้าปล่อยใคร
มีของกินไง
ถ้ามีของกิน
ถ้าอยากเป็น
ทหารดาว
วันเกิดของน้องแก้ว
ทหารดาวมากิน ชอบกินแตงโมนะ
ให้กำลังใจของน้องแก้วตาก็ได้นะครับ
ช่องแก้วตาแฟมิลี่นะคะ
ไม่ได้ช่วยมากหรือช่วยน้อยก็ให้เน้นให้กำลังใจก็ได้
มีของกินครับไม่ต้องจับ
ทหารตัวนี้
โอ้หมาตัวนี้
ทหาร
ทหาร
อะไรนะเย้ ว่าอะไรนะเมื่อกี้ทหาร
ไม่ได้ยินคุณบอกว่าหมาตัวนี้แหม
หยอกๆกัน
จานเอ็ม
ครับ
คุณว่าดาวหล่อเหมือนพ่อดอยไหม
แล้ว
หล่อไหม
ก็หล่อครับก็งาออกครับงาใหญ่เริ่มใหญ่
ของงานเริ่มใหญ่แล้ว
โตแล้วยายโต
โอ้ดูน้องแก้วตากินนะคะ กินเหมือนพี่ดาวเลยดู
กินแบบขี้เกียจ
มามาก
สายลุยสายลุยครับ
ถึงอะเซ่
คิดถึงหมูดาว ตกลงใครคิดถึงใครหมูดาวบอก
ตอนนี้จังหวะนี้กินอยู่
ว่าจะพาน้องเข้ามาก็เดี๋ยวมาพางานเขานะครับ ก็เลยไม่มา
เออน้องไม่ได้เอาน้องมา
หรือตัวเล็กตัว
พี่ทำกับข้าวอยู่ที่บ้านค่ะ ทำกับข้าวรออยู่ที่บ้านแล้วค่ะ ทางนู้นก็สามเชือกนะคะ ที่
เต็มที่เลยครับ
เหมาโต๊ะหนึ่งสามเชือกเลยค่ะนี่
ตัวเดียวเลย
ลง
เต็มที่เลย
ดาวดาวไปเอาแก้วตาลงมา
น้องแก้วตาเต็มที่เลย
โอ้ขึ้นทั้งโต๊ะเลย
ต้องหงายด้วยง่ากอบน้ำตู้นึกแต้มน้ำตู้
คุ้มค่าแล้วคลิปวันเกิดของโมเม
ผมไงแหละนี่กูโต๊ะละละลูกกูแล้ว ถอยถอยประคองน้อง
ถอย
บ่โดดดอกเสียงหนักอยู่
เสียงยามันหงาย
มันตกตกยันจะคนเนี่ยนะขาลงเนี่ยนะอุ้มทำไม
ลงมาถอย
เอาแม่ต่อยไปอุ้มลงทำไมแม่ต่อยหาย
ก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ
เอา หากินตอนนี้
อุ้มลงในเจ้า อุ้มเลยเออ
ระวังขาหลังอ่ะ
มันจะปิ้นนะ
อุ้มทำไม
ดึงแม่มา
โอ้โอ้สายจวด <laughs> โดดเลิกเลย
ขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ
เบื้องตา
คุณอิ่ม
ดูตาหน่อย
จนคุณจะหลับใช่ไหมครับ คุณดาวครับ คุณมีอาการเป็นยังไงบ้างครับ คุณตอบเราได้ไหมครับ
ยืม
ฮะ
ต่างอยู่บ้านมาก
ไม่สัมภาษณ์แล้วคุณทำไมไม่พูดอ่ะ คุณอิ่มจนคุณจะหลับใช่ไหมครับ คุณดาวครับ โอ้โห
บึง แป้งนะ
ยืม
อิ่ม บ้านกว่าจะมาได้
หน้าฟินๆทั้งนั้นเลย อร่อยครับอร่อยอร่อย
กินแตงกวากับกล้วยเยอะมาก
วันนี้โมเมก็จะสวยเป็นพิเศษนะครับ ชุดออกวันนี้วันที่3นะครับ ยังไม่ได้ซักเลยครับ ติดต่อกันเลยครับ
แล้ว
แก้วตานิ่งแล้วค่ะ อยู่กับพี่ดาวนิ่งแล้ว ไหน พี่ดาวบังน้องแก้วตาหมดเลย
เก็บ
ตัวใหญ่มากบังน้องหมดเลย ถ้ามีของกินแล้วดาวยอมแพ้นะครับ ไม่แสบครับไม่ซ่าด้วย
ไปต้อนรับฝั่งนู้นนะครับโดยอิสระมากครับ ต้อนรับแขกดีมาก
มีเลือกอาหารกินด้วยครับกล้วยที่บ้านผมเยอะครับ ผมไม่กินครับ
แม่
ผมขอกินแอปเปิ้ล
อยากให้เห็นต้องช้างแขกเข้ามาร่วมด้วย
อ๋อ นี่พี่ทองคำทองแท่งก็มานะคะวันนี้ แล้วก็มีพี่ยอดทองนะคะ มาให้กำลังใจพี่โมเมด้วย แล้วแสนคูณ แล้วก็น้องแก้วตา
ไปหาเชือกมัดกล้วย
โอ้ยมีบุญเหลือกับแม่ด้วยค่ะ แม่ลูกกับแม่ด้วย
ห้อยทดแตกอีก
เฮ้ยทางนู้นพี่น้องเอพี่บุญเหลือเขาจะเหม็นด้วยหันมาอีกฝั่งนึง เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว
เจ้าง่ายไง
เอางางัดขึ้นหาแตงกวารู้ว่าแตงกวาอยู่ข้างล่าง
เป็นตลับเทพนี้เลย
เอา
คือเป็นตลับเทพอะ
วันเนี่ย FC เขามาวันนี่ก็มีนะครับ
ดึกอยู่เนาะ
รู้สึกว่าน้องดาวจะเบื่อกล้วยแล้วค่ะกินเยอะ
อังเปาพวงมาลัยก็เห็นแต่แน่ทอดทัดเขาหมอบพวงมาลัยให้ ไม่เห็นหมู่บ้านเลยโอ้โห
น้องเมย์2 ปี 2 ปีครับ น้องมี2 ปี
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ยิ้มแล้วเริ่มยิ้มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มยิ้มแล้ว
โอ้งามีงาน้ำ
งา
เจ้าก็ย่องข่อยในนั่นง่าได้นั่นน่ะ
งา
เออ
ง่าก็งามแท้
เสียยี่ห้อพ่อดอยเมิดว่าแล้วว่าขนายมัน
วันนี้พ่อดอยมานำเนาะ ยังเสียหนายังเสียหนา บวชบวชบวช
โอ้ยกล้องข่อยตีลังกา FC บินกับนี้เลย
แบบนี้
ข่อยตันหมดแบต
ขอโทษด้วยนะครับ
เป็นอังเปาครับที่
พี่บุญเหลือเราก็อยากขึ้นบนแคร่เหมือนกันนะคะเห็นน้องแก้วตาขึ้นโชว์ไงน้องแก้วตาโชว์อยากโชว์เหมือนน้องแก้วตา
ปลื้มใจกับเหตุการณ์วันเกิดนี้ ขอบคุณขอบคุณ
เออทองแท่งห่อกล้วยด้วย อ๋อไปฝากน้องสาวที่บ้านนะครับ น้องไข่มุกไม่ได้มานะครับผม แสนคุณก็แอบเอาไป 4-5 หวีแล้วนะครับนุ่นกินยังไม่อิ่มเลย บรรยากาศครับมีความสุขวันเกิดน้องโมเมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะโมเม ก็ขอบคุณ FC ด้วยนะครับ
พวกบนพวกนี้ก็ใช้กันก็ ราคา ก็โอเค แต่ มันเวลาเราใช้ไปนานๆมันจะแบบนี้ประมาณนี้ อันนี้ผมใช้2 วันแล้วไงเมื่อวาน
น้องดาวน้องดาวเอาน้องดาวมา ในนี้เขาว่าเขาแจกอังเปาน้ำเปล่าไหม
2 วันแล้วรับอย่างเดียว
เซียนคุณดากแดง
มารับอังเปาหน่อยเร็วเอาไปฝาก
เมื่อกี้ให้โมเมแล้วไม่ใช่บ่เอาคืนอีก
เอาคืนเอาคืน ทหารหมอบ ทหารหมอบ ทหารหมอบยัง
น้องดาวหมอบเอาตังค์ลูกเร็ว
ทหารหมอบครับ
น้องดาวครับน้องดาว
หมอบรอแอ่งเปา
เร็วดี เอาดีก่อน
ซ้ายหมอบ
เอาตังค์ให้พ่อก่อน
ทหารหมอบ
ไม่ใช่กินเอาตังค์นี้
สายหมอบครับ
น้องดาวครับ
เดี๋ยวหากินตรงนี้ก่อน
ผมได้เยอะแล้วครับเมื่อวานครับ ผมไม่อยากได้ครับ ผมอยากกิน
น้องดาวตัวนี้คือของกินครับ ไม่ใช่ของกินครับผมเล่นมาก
มา
ขอบคุณนะครับ
เอาเก็บตังค์ให้พ่อก่อนเร็วเอาใส่ถุงด้วยเอาใส่ถุงด้วย มานี่เอาใส่ถุง ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับขอบคุณความเขียวครับ
มือบนยกครับยิ้มแห้ง
กินอย่างเดียว
แปดคนละฝา
เนื้อทองครับครับ
เป็นพี่น้องดาว3 วันนะคะ น้อง น้อง 2 สิงหาน้องดาวเกิดวันที่5
เดี๋ยว
งานวันเกิดนะครับขอบคุณนะครับนี่ทองคำนะครับ
ขอบคุณครับเสียงสวยๆครับ
ทองแท่งครับวันนี้ทองคำนะครับขอบคุณนะครับ
ดัง
นี่
นี่ครับขอบคุณครับ
เสียงดี
ครับขอบคุณครับเอานั่งลงตาม
น้องยอดทองครับ
นั่งลง
ยอดทองครับ
ตามลงขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
ครับ
<laughs> คล่องแคล่วว่องไว
ครับ
ยอดทอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้น้องแสนคูณนะครับ แสนคูณ
แสนคูณ
ครับ ขอบคุณครับ
หาดีๆลูก
นะครับน้องแก้วตานะครับขอบคุณครับ เก็บ
โอ้ยลุยอีกแล้วหัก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 
ตัวนี้ขึ้นมาได้ลูกตัวนี้
ซอยกันซอยกัน สายปวดงานครับนี่ สายปวดงาน
นี่สร้างสีสันดีไหมสร้างสีสันดี
สายปวดงานครับ
แก้วตาใกล้ๆ
สงสัยยอดไลค์ยอดแชร์คงจะเยอะนะนี่ถ้าไม่มีแก้วตานี่
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยถ้ามีแก้วตา ตัว ไม่มันค้างตั้งแต่เมื่อคืนเลย
มันค้างมันหลับ
พ่อใหญ่เลิศเสียงเปลี่ยนนะครับรู้สึกว่าเสียงเปลี่ยนแหบๆแล้วนะครับ
ไปอย่าเยียบก่อนนะ
อิ่มมากครับวันนี้อิ่มทั้ง บุญอิ่มทั้งท้องนะครับอิ่มทั้งใจนะครับขอบคุณ
อิ่ม
พี่จงพร
เสร็จคุณ อิ่มใช่ไหมลูกอิ่มใช่ไหม
อิ่ม
คือ ตาสวดของเขานี่หายไปเลยนะครับ ตายังไงของเขานี่หายไปเลย ตอนนี้เหมือนตาจะหลับนะครับก็กินอิ่มนะครับผมขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณพี่โมเมนะครับผมที่ไม่ลืมน้องแสนคูณก็ ขอบคุณ FC ที่ดูจนจบคลิปนะครับตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แสนคูณด้วยดูท้องดูท้อง
ให้น้องแก้วตาพ่อใหญ่แล้ว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแสนคูณ สวัสดีครับคุณครับหน่อย
อีหยังนั่นดุกดิกดุกดิกอยู่
ดูดิกสายหลังสายหลังสายปูด
สวัสดีครับลูกครับสวย
ครับ
ไปนะครับครับครับดีๆครับดีๆ
ไม่เอาขา
บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ